สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับวันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันพักผ่อนสบายๆนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วฝากคำเตือนนะครับ ตามนี้เลยนะครับทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ห้ามนำไปเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ วันนี้จะพาท่านมาพบกับสุดยอดอีกฉบับหนึ่งนั่นก็คือหลวงพ่อปากแดงนะครับ ฉบับประจำวันที่ 16 ตุลา 256 และ 8 นะครับ แป๊บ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 จะสิ้นปีแล้วนะ เริ่มต้น เดือนงบประมาณใหม่ <laughs> หลายๆท่านที่เป็น FC ที่เป็นข้าราชการบางท่านก็เข้าสู่วัยเกษียณพักผ่อนนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยไม่ต้องปวดหัวแล้ว <laughs> ออกมาพักผ่อนดูแลบ้านดูแลช่องดูแลลูกบ่าลูกหลาน เหมือนกับแอดหนุยก็ดูแลลูกหลานนะมีความสุขอีกอย่างหนึ่งนะว่างๆก็มาทำคลิป YouTube ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะที่ไม่ต้องไปดูแลพี่น้องประชาชนในรูปแบบของข้าราชการ ในส่วนที่ออกมาเป็นชาวบ้านของเราอย่างเช่นผม ก็ไปไล่ไปนาเหมือนกันนั่นแหละนะพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปสังฆทานใกล้ออกพรรษาแล้วนะครับ หลายวัดเขาก็จัดสังฆทานกัน วันนี้มาพบกับแอดหนุยดูเลขดีๆ เด่นๆ ของหลวงพ่อปากแดง เลขน้ำตาเทียนงวดนี้มาที่ 40 และ 6 นะ ส่วนเลขล่างอยู่ที่ 51 เอ้ยเลขบนนะอยู่ที่ 517 นะเลขล่าง 406 เป็นธรรมเนียมถ้ามันไม่ชนกันอย่างนี้ก็จับไขว้ได้หนึ่งคู่แน่ๆ ท่านชอบอะไรไหมล่ะ ชอบตัวไหนหรือเปล่า ถ้าชอบ ถ้าให้มองก็ต้องมองไปทางนี้ก่อนนะ เอาเลขหลักก่อนนะ เอาเลขน้ำตาเทียนก่อนคือ 4 0 และ 6 3 4 5 นะ งวดนี้ ถ้าจะให้เด่นนะ ผมมองไปทาง4กับ 5 นะ ตัวนี้เป็นเลขบน ตัวนี้เป็นเลขล่างนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ถ้ามาก็จะเป็น 4 5 0 5 6 หรือเปล่า งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าไปทางเลขบนนะ 7 78 978 นะ แม่นเวอร์ไหมล่ะ เข้านะ เข้าติดต่อกันดีนะ ตรงนี้นะ ดูดีๆนะครับ เลขบนนะ อยู่ไหน เดี๋ยวเอามาให้ชมนะ เนี่ย เข้า 78 นะ 978 นะ 4664 นะ ชน 6 ชน 5 เข้าตัวหนึ่งที่ 64 464 งวดถัดไปเข้าหรือเปล่าล่ะ 5665 มีแค่ 64 นะ 65 ไม่ติดนะ ต้องดูให้ทันของอาจารย์เขานะ 65 อีกแล้วก็ 63 หลุดแล้วนะ บนหลุดแล้วมาเข้าทางนี้นะ 63 63 นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากดูนะ ถ้าเขาจะจับ งวดที่ผ่านมาผมชอบไปทาง 27 นะ ถ้ามาผมว่าไป 27 ที่ไหนได้เขาไปที่ 77 นะ แล้ว 7 ตัวนี้ยังไปเข้า 8 ด้วยนะ 78 เป็นทั้งบนและล่าง งวดนี้ ถ้าจะมานะ เอา 517 เป็นตัวตั้งนะ เอา 517 เป็นตัวตั้งนะ แล้วเอา 4 กับ 6 นะใส่นะ 0นี่จะมาไหม เป็นตัวน่าระวังนะ ถ้า0มามาล่างนะครับถ้า0มามาล่างเลยนะ027นี่ติด7ด้วยนะ027นะไปทางล่างนะแต่ถ้าบนทางนี้อดบนนะ ให้เอา4กับ7ใส่ก็น่าจะเป็น45ไม่มี41แล้วก็47นะครับ65ออกไปแล้วก็ไม่แน่นะ61แล้วก็67นี่คือตัวที่น่าจะมานะตัวที่น่าจะมาที่ไม่วางใจได้นะน่าจะเข้าพูดง่ายๆ เอามาดูเลขหลวงพ่อหน่อย เลขหลวงพ่องวดนี้อยู่ที่6และ8 6และ8นะ เอียงไปทาง6ก่อนละเพราะ8เพิ่งออกไป8 7 7 8 6 4 6 5เลขหน้าปก047นะ0เอ้ย046นะ046นะ406ถ้ามาก็จะทางนี้นะเอาทางนี้ไว้ก่อนนะครับติดไปทางเลข6เข้าเฉพาะหน้าปกนะงวดที่ผ่านมานะเอาอย่างนี้ดีกว่าเลขหลวงพ่อนะ หลวงพ่อปากแดงนะ ตัวนี้ก็หลุดนะ5กับ6มันไป7นะ วันนี้ทำมาเอียงไปทางเลข6ก็แล้วกัน มาที่ CMC CMC บนอยู่ที่5 6 7 9นะดึง5กับ9ส่วนล่างอยู่ที่0 2 4แล้วก็7นะ7บนและล่างนะ แต่ผมว่าเขาไปแล้วนะจะอยู่หรือเปล่า ผมชอบไปทางนี้นะถ้ามานะ0 1และ2ถ้ามาน่าจะไปอย่างนี้0 2 4ระวังนะครับ ส่วนบนถ้ามาก็จะประมาณนี้นะ4 7และ9นะเอ้ย5นะ5โอ้เอ้ยวันนี้แปลก5 7และ9นะครับ ต้องขออภัยแล้วก็จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะพี่น้อง จะเข้าฤดูหนาวแล้ว แถวบ้านผมมีหมอกตอนเช้าแล้วนะเพราะฉะนั้นน่าจะไปทางฤดูหนาวแล้ว งวดที่ผ่านมาตรงนี้ ของ CMC เสี่ยงโชคนะ ก็คือหลุดอะเนาะ ไม่มี7ไม่มี7ไม่มี8นะ งวดนี้ถ้ามา ผมว่ามาทั้งคู่นั่นแหละ ใจอะนะผมชอบไปทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้เลยนะ โดยเฉพาะฝั่งนี้ก็ไปที่5กับ9ฝั่งนี้ก็ไปที่2เอา4ไว้ตัวหนึ่งนะครับ FC นะ มาดูเลขพระอาจารย์เดินดีนะ วันนี้2กับ4นี่นะที่ผมบอกว่าเอา4ไว้ตัวหนึ่งนะ2กับ4 4มาอยู่ที่4 5 4 6 4 9นะถ้า2มาอยู่ที่2 6 2 8แล้วก็2 3บนล่างนะครับ งวดที่ผ่านมา ให้เราก็ชอบไปทาง72อย่างที่ว่านั่นแหละพูดตรงไปตรงมา มันออก77อ่ะ <laughs> ดูสิ77แล้วก็78นะ โอ้โหมัน แสบเหมือนกัน เอางวดนี้4กับ2นะ ถ้ามาก็ต้อง เอียงไปทาง2อ่ะ ชอบไปทางเลข2 26 27 28แล้วก็29นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเลข น้ำตาเทียนก่อนว่าเราจะน่าจะเป็นยังไง เอามาดูน้ำตาเทียน เลขหน้าปกก็คือ40แล้วก็6นะ2เขาเอาไว้ตรงนี้นะ2นะ ก็คือ4202แล้วก็62ถ้า4มาอยู่ที่4 8 4 2 4 6แล้วก็45นะ08 02 06 05 68 62 66แล้วก็65ดึง406ดึงตัวนี้เลยมา1ตัวแน่ๆบนนะเขาว่านะ ไอเราชอบไปทางล่าง <laughs> นะ ทุกคนมีสิทธิ์ชอบนะแต่ไม่รู้จะมีสิทธิ์ถูกหรือเปล่านะ <laughs> งวดที่ผ่านมาอยู่ตรงนี้5 6และ2หลุดเลย เพราะเขาออก77ฝั่งนี้อย่างเก่งก็เป็น27หรือ72ไปที่78ไม่มีเลยตัวนี้มาตัวหนึ่งเข้าของเขาจริงๆนะครับที่78 มีสิทธิ์ชอบไม่รู้มีสิทธิ์ถูก <laughs> งวดนี้ตัวนี้เข้าตัวหนึ่งบนนะ ดูไว้ด้วยนะครับดูไว้นะเขียนไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะบางครั้งมันก็ถูกได้ เอามาดูพ่อกาแม่กาเสียหน่อยงวดนี้ให้3กับ5งวดที่ผ่านมาทำให้หลงทางเลยเพราะเขาไม่เคยผิดนะต้องติดตัวหนึ่งบนหรือล่างนะ นานหลายงวดเลยนะเข้าหลายงวดเลยแหละ หลายคนชอบ FC หลายคนชอบตรงนี้ขอมาเป็นประจำคราวที่แล้วก็ต้องทำให้ผิดหวังเพราะตรงนี้เป็น2และตรงนี้เป็น9ทำให้มองไปทาง2 9นะ2 7 2 8 2 9เนี่ย แต่มันไม่เป็นไปดังใจอะนะ มันดังเกินไปมันเลยไม่ออกนะ ไปหลักร้อยเลยนะครับ คิดดูเนาะ ตรงจุดนี้นะ ตัวหนึ่งนะ งวดนี้3กับ5นะผมลงให้ก่อน หลายคนขอเข้ามา3กับ5ถ้า3มา ทั้งสองตัวนี้เป็นเลขบนนะครับทั้งสองตัวนี้เป็นเลขบนอยู่ในกลุ่มเดียวกัน3 4 5นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขามามันก็น่าจะขึ้นบนนะ ไปสเตจบนที่6 7 8และ9ถ้ามานะ ให้เอา6 7 8และ9มา เอาให้เต็มแม็กยิงให้เต็มแม็ก ถ้ามา1คู่แน่นอน นะครับ มาดูเลขสวยหน่อยของหลวงพ่อ สวยจริงสวยจังมาที่บน4 5ล่าง8 3นะครับเจ้าที่อยู่ที่4กับ9สารเพียงตา701ปู่ทวด9 3 4ย่าทวด7 8และ2พอกาแมกกาอยู่ที่5กับ3 3กับ5เขาวางบนล่างให้เราดูนะ บนเข้าไปทางนี้นะจริงๆอยู่เซตเดียวกันนะครับ3 4 5เป็นเลขเซตเดียวกัน ไปที่บนนะครับไปที่บน ถ้าล่างจะมาเหรอ มาทางนี้ปกตินะ เป็นธรรมชาติ 0 1 นี่คือถ้าล่างจะมานะ น่าจะไปทางนี้นะครับ 0 1 ไม่มี2เหรอ นี่อยู่ทางนี้นะ เลข 2 0 1 2 นะ ล่างเป็นเลขต่ำๆนะครับ บนเป็นเลขสูงๆนะ ถ้าจะมา งวดที่ผ่านมานะครับนี่มาเข้าตรงนี้นะ เลขบนอยู่ที่ 7887 ส่วนนอกนั้นค่อนข้างจะลำบากไม่ติดเลยนะ มาตรงนี้เป็นเลขล่างแต่เข้าบน นี่นะ 78 นะ ก็ถือว่าเขาให้ถูกนะ แต่ว่าถ้าเราดูมันก็ไม่ใช่นะครับ ยังมีตัวนี้อยู่นี่คือเลขบนนะ ปู่ทวดบน แต่เขาจับคู่ไม่เข้าจับวินไม่มา แต่ข้างล่างหลุดเลย 77 นะครับ งวดนี้นะถ้าจะมาในหน้านี้ นี่แหละนะ เอียงไปทางเลขล่างนะ ถ้าจะมาให้มองไปทางเลขล่างไว้ก่อนนะครับ ของศาลเพียงตา เอามาดู สูตรเด็ดแม่ชูศรีหน่อยห่างเวทีนานเลยนะแม่ชูศรีเนี่ยห่างเลย ก็ดูประกอบกันแล้วกัน คือไม่เสมอนะพูดอย่างนั้นก็แล้วกันนะ บนอยู่ที่0 4 6 1โอ้เที่ยวนี้ให้5 3 4ตัวเลย เพื่อจะเข้านะ ส่วนล่างอยู่ที่4 3และ8ถ้าจะมาก็ต้องมองตัวนี้นะถ้าเขามานะ ใจผมยังอยู่ที่1และก็0นะ201 7201นะถ้าจะมาล่างนะครับ บนยังชอบไป3 4 5นะ ถ้าเข้า4 4 7 4 8 4 9นะถ้ามา ก็จะไปประมาณนั้นเลย นี่คือบนนี่คือล่างล่างติดไม่มีเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาของแม่ชูเข้าอะไร รู้สึกว่าจะเข้าบนนะ แม่ชูศรีตัวดึงเข้าไปที่บน 78 ไม่เข้านะส่วนล่างไม่ติดนะครับ2จุดนี้ก็หลุดนะวิหารแดง อาจารย์ทรงพลไม่เข้าเลยนะครับ มีเฉียวอยู่แค่ ส่วนบนเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ถ้ามองบนเข้าอีกก็น่าจะเป็นเลข4นะครับ4ก็อยู่แผงนี้นะ ส่วนล่างผมอยากให้มองทางนี้มากกว่านะครับ มาดู อาจารย์บางใหญ่หน่อยอบางใหญ่3825ส่วน2ตัวมาตัวอยู่ที่8กับ7เน้นน้อยดึง7นะ ส่วนหน้าห้อย0กับ4จะเป็น70 74หรือเปล่าหรือจะเป็น72 73ตรงนี้นะ ถ้าเอียงล่างนะครับเอียงล่าง ถ้าจะมานะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะดีนะ2ตัวมาตัวงวดที่ผ่านมาเข้า76ให้76ออก77นะ ลองดูอีกสักงวดนะ ปกหลังนะ เราเรียกกันว่าปกหลังก็แล้วกัน46นะบนนะ646นะ ตัวหนึ่งนะเข้าตัวหนึ่งนะครับ31นะ3 3กับ7ออก31นะ ดูดีๆมีโชคนะเอามาให้ชม งวดนี้หลุดนะ63ไม่มา65ไม่มีนะครับ นี่คือเข้าติดต่อกัน3งวดนะ งวดนี้งวดที่4นะ งวดนี้เป็นงวดที่4ระหว่าง8กับ7มันออกแล้วทั้งคู่นะอันนี้บนนะ9 9 7 8เนี่ย ถ้ามาก็เอียงไปทางนี้นะ ถ้ามาก็เอียงไปทาง 7 สักนิดนึงนะครับ ทำไมล่ะ เนี่ยเอียงไปทาง 7 นะ ถ้ามานะครับ ถ้าจุดนี้มาไปทางเลข 7 และตัวนี้ก็ยังติด 7 ให้เรา มีส่วนเลือกด้วยนะครับนี่ มันก็ทำให้เรามองง่ายขึ้น งวดที่ผ่านมาดึง 4 ไม่มาเลยนะ เข้าไม่ได้ เพราะนั้นชน 7 ถ้าขั้นได้ชอบ 7 อยู่วางไปที่ 3 7 8 7 2 7 แล้วก็ 5 7 มีโอกาสนะครับ โอเคกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ @หนุยคุยเรื่องหวยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ช่วงนี้ต้นฤดูปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว @หนุยก็เสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ <laughs> เป็นหวัด <laughs> คัดจมูกนะขี้มูกไหล มันเป็นสูตรของมันนะครับ ที่เปิดมาหน้านี้อยากให้ดูตัวนี้นะ เพราะเขาเข้าติดต่อกันหลายงวด และปกติเขาก็เข้าดีด้วยนะ เพราะฉะนั้น 4 กับ 2 ฝากไว้นะในอ้อมใจของผู้ที่ชอบตัวเลข คิดว่าน่าจะมีนะคิดว่าน่าจะมี ปกติทุกงวดผมจะเอาไปไว้ที่น้ำตาเทียนนะ ที่น้ำตาเทียนเผอิญว่าน้ำตาเทียนมันหลุดเลข2ไปอ่ะ เขาเอาเลข2มาไว้ตรงนี้ หรือจะเอาหน้านี้ก็ได้3ตัวมาตัวอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย3ตัวมาตัว แต่อย่าลืมเลข2นะ ผมว่ามันน่าจะติดอะเลข2วันนี้ เพราะมันลำล่อลำล่ออยู่นานเลยมันน่าจะมาสักทีหนึ่ง นะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลนะ และหนังสือ หลวงพ่อปากแดงนะครับขอให้ท่านร่ำรวยกันแล้วกัน หายเจ็บหายจนนะครับหายไข้หายป่วย มีพลังสู้ต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ